ส่วนประเด็นที่พูดวันนี้ เป็นประเด็นใหญ่ฮะ หลายคนไม่ทราบมาก่อนว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันมีจริงๆเหรอ ครั้งแรกผมก็ไม่เชื่อฮะ แต่ตอนนี้ต้องเชื่อ ต้องเชื่อเพราะอะไรฮะ ประเด็นที่สองเนี่ย ผมพูดถึงประเด็น180 วัน เกมวัดใจใครจะไปก่อนกัน180 วันเกมวัดใจใครจะไปก่อนกันเนี่ยผมกำลังเปรียบเทียบสองพรรคการเมืองด้วยกัน คือพรรคเพื่อไทยที่ถูกร้อง กับพรรคพลังประชารัฐของ เจ้าของบ้านป่า วันนี้เป็นเกมวัดใจฮะเพราะว่า สิ่งที่เราเกิดปรากฏการณ์เมื่อ18 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผมนึกว่ามันจะเป็นเรื่องเล็ก การที่นายทะเบียนพรรคการเมือง หรือกกต.คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.รับเรื่องจากคุณธีรยุทธ์ สุวรรณเกษร6ประเด็น ขอ ยุบพรรคเพื่อไทยและทั้งหมด6พรรคร่วมเนื่องจากคุณทักษิณครอบงำพรรค ผมดูเหมือนเรื่องปกติ ดูเป็นเรื่องปกติถ้าเราเชียร์พรรคเพื่อไทย เราเชียร์นายกอุ๊งอิ๊งเชียร์คุณทักษิณชินวัตรเราเห็นว่า เรื่องไม่มีอะไร เรื่องไม่มีอะไรแต่ฝั่งโน้น คนที่เกลียดพรรคเพื่อไทยเกลียดคุณทักษิณไม่เอาคุณแพทองธาร เขาจะคิดอีกมุมหนึ่ง เสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่ เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดปรากฏการณ์ อย่างที่ผมบอกหนึ่ง เอาม็อบกวนใจออกมานะ ประเด็นที่สอง นักร้องบ้านป่า เรคคอร์ดเนี่ยที่ยื่นไป20กว่าเรื่องเนี่ย ยุบพรรคเพื่อไทยและประเด็นที่เข้าตามากที่สุดแล้วกกต.รับเรื่องไปเมื่อ18ตุลาเนี่ย ดูจะเหมือนเป็นเรื่องเล็กไม่เล็กแล้ว ไม่เล็กแล้วครับเพราะอะไรฮะเพราะองค์กรอิสระ รับลูกไปอย่างมีนัยสำคัญ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า รับลูกไปมีนัยสำคัญเนี่ยมันคืออะไรแน่ ในส่วนของพรรคเพื่อไทย ในการต่อกรกับพลังประชารัฐ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยต่อกรในพลังประชารัฐเพราะปฏิเสธไม่ได้ใครก็รู้กันหมด ว่านักร้อง นะของพลังประชารัฐนักร้องบ้านป่า มันสังกัดบ้านป่าทั้งนั้นนะ ที่ร้องไป20กว่าเรื่องเนี่ยสังกัดบ้านป่าทั้งนั้นนะ มีใครไม่รู้บ้างอะว่าแต่ละคนมันมีผลประโยชน์อะไรในบ้านป่า เพื่อไทยก็แก้ลำฮะ แก้ลำด้วยการ นะส่งเด็ดพี่ ไปยื่นลุงป้อม กกต.นะผ่านกกต.ผ่านปปงปปช.รวมไปถึงยื่นสภาตรวจสอบจริยธรรมเรื่อง นะ เรียกว่ารูดบัตรแทนกันเอาผมเอาง่ายๆภาษาจะได้เข้าใจแต่ไม่เข้าประชุม แต่มีชื่อมาประชุมแต่ไม่ประชุม ให้ใครตอกบัตรก็ไม่รู้รูดบัตรก็ไม่รู้ บางวันเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อวันก่อนเนี่ย ลาสภาไปตอนไหนก็ไม่รู้ บินกันไปทั้งลำ นะฮะ ใช้งบหลวงเนี่ย ไปไหว้พระ ว่ากันว่าไปไหว้หลวงปู่ศิลาเนี่ยนะภาคอีสาน หลวงปู่เลยอวยพรอยากให้เป็นนายกว่ากันงั้น แต่บังเอิญว่า ทั้งนักร้องที่ยื่น ทั้งพรรคเพื่อไทย ที่ตอบโต้ นะ มันมีเรื่องของ The Icon Group เข้ามาพอดิบพอดี อันนี้ไม่ใช่เรื่องตั้งใจนะ The Icon Group เนี่ย The Icon Group ของบอสพอแล้วก็นักร้องทั้งหลายรวมทั้งหมด18ชีวิตที่ นะถูก คุมขังอยู่เนี่ย ปรากฏว่าในนั้นเนี่ยมันลากนักร้องสายบ้านป่า ออกมากันเพียบเลย ลากนักการเมืองออกมากันเพียบติดร่างแหฮะ แบบนะ เรียกว่าเป็นงวงกันมาเลยนะและบอสพอก็บอกว่าเขาบอกจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังฮะ เพราะดันอัดคลิปไปเป็น200กว่าคลิปฮะ คลิปบางคลิปที่ไปออกรายการโหนกระแส อัดไปได้ไงตั้ง7ชั่วโมง นะ เอาคลิป ไว้ในกางเกงใน อัด เอาคลิปไว้ในนะผมใต้ผมนะ เป็นคลิปเรียกว่า นะแอบอัด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะสิ่งที่ เกิดในบริบทที่มันทั้งหมดเนี่ย เดิมทีถ้าเรากลับไปพูด ถึงคนที่เคยให้สัมภาษณ์ว่า จำได้ไหมฮะมีฝั่งเขาเนี่ย เคยพูดว่าเฮ้ยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไปเร็วกว่ารัฐบาลเศรษฐา จำได้ไหมฮะผมก็เอาเรื่องนี้กลับมาคิดแล้วมานั่ง สอบทาน ค้นหาข้อมูลดู เฮ้ยหรือว่าจะจริง เพราะอะไรฮะเพราะมีคนพูดว่ารัฐบาลนี้จะอยู่สั้นกว่ารัฐบาลเศรษฐา โดยเฉพาะคุณไพบูลย์นิติตะวันพูดชัดเจน ว่าจะเอารัฐบาลนี้ลง90วัน 90 วันจากการเป็นรัฐบาลไล่ตั้งแต่เท่าไหร่ฮะ28 สิงหา ไล่ตั้งแต่โทษฮะ12 กันยาในวันแถลงนโยบายต่อ รัฐสภา12 กันยาแถลงนโยบาย นับเลย90 วันเขาจะเอารัฐบาลลงให้ได้ แต่สุดท้ายปลายทาง ตัวเลข90 วันเนี่ย มันไม่เป็นจริง บางคนถึงบอกอะรัฐบาลไปก่อนสิ้นปี อ๋อรัฐบาลไปต้นปี มันมีนัยยะสำคัญไอ้90วันเนี่ยเขาเอารัฐบาลไม่ลงแน่ เพราะรัฐบาลตอนนี้ทำงานหนัก แล้ว90วันมันไม่ได้เงื่อนไข ของการทอดเวลาขององค์กรอิสระเพื่อจะอะไร เพื่อทำหนังสือตอบกลับไปกลับมานะเรียกพยานเข้าไปนะสืบสวนสอบสวน เอาคนนู้นคนนี้เอกสารประกอบมันไม่ทัน90วัน มันก็เลยมีข่าวเล็ดลอดมาถึงหูผมนี่แหละ ว่า ถ้าอย่างนั้น ถ้าจะล้มรัฐบาลนี้ มีเวลา180วัน นับจาก18ตุลา วันที่กกต.รับเรื่องเนี่ย บวกไปอีก180วัน มันจะอยู่ในเกณฑ์ของการ สามารถ เอาพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปอยู่ใน Killing Zone ได้ เพื่อจะให้เหลือตัวเลข ขออภัยเพื่อจะให้เหลือพรรคเดียว ที่อยู่ได้ ก็คือ นะพรรคฝ่ายค้าน พรรคประชาชนไม่ต้องพูดถึงเพราะชื่อไม่มีแล้ว ชื่อพิธาคือแคนดิเดตไม่มีแล้วชื่อแคนดิเดตเหลือ พลังประชารัฐก็คือ ลุงเจ้าของบ้านป่านั่นแหละเหลือคนเดียว เขากล่าวว่าเก็บรวบทั้งหมดแต่ไปไปมามามันก็เล็ดลอดมาว่าสิ่งที่เขาต้องการทำต้องการวัดใจกันเนี่ยนะฮะเป็นเกมเกมหนึ่ง ว่าผมจึงตั้งหัวว่า180วัน นะ ใครจะไปก่อนกัน ระหว่างหลานกับลุง เพราะลุงตั้งใจเหลือเกินว่า ยังไงต้องพิชิตให้ได้ภายใน180วันเพราะว่าอายุกูก็เหลือแต่นับถอยหลังอย่างเดียวแล้ว แล้วสิ่งที่ทำได้คืออะไรฮะ ลุง ยังถืออำนาจอยู่ในองค์กรอิสระ องค์กรอิสระเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงคือปปช. 3 คนตอนนี้รับสมัครอยู่ รับสมัครระหว่าง21ตุลาถึง4พฤศจิกาเนี่ย รับสมัครฮะ ตอนนี้ขออภัยปปช.เนี่ยเหลือ6คนจาก9คน3คนนี่หมดวาระไปแล้วต้องสรรหาใหม่ อันนี้ก็ต้องเสร็จฮะ เสร็จสวสายสีน้ำเงินฮะ เพราะตอนนี้สวในสภา นะครับสวในสภา ว่ากันว่าเป็นสวสายสีน้ำเงิน จำนวนนะ จากเดิม140คน เดี๋ยวนี้กลับมาสู่ฮกค่ายสีน้ำเงินเนี่ยเพิ่มขึ้น เกือบทั้งสภาเป็นสวสายสีน้ำเงินหมด167คนนะ จาก140คน เข้ามาแบบเลือกระดับอำเภอระดับจังหวัด ระดับประเทศแล้วมาเลือกไขว้กันนะ น้ำเงินเข้ามานะสวสายสีน้ำเงินเข้ามา140ณวันนี้ บ้านใหญ่ขึ้น น้ำเลี้ยงดีขึ้น วันนี้สว167แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะฉะนั้น กดปุ่มเลย ว่าจะเอาใครมาเป็นปปช.3 คน เพราะหมดวาระไป3ส่วนกกต.สิงหาปีหน้า กกต.สิงหาปีหน้าเลือกมาอีก2คน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนเวลาหมด นะเงื่อนเวลาว่าเขาต้องปิดฉากยุบเพื่อไทยให้ได้ เหมือนเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับฝั่งเราที่เชียร์รัฐบาลโอ้รัฐบาลผลงานเยอะ มันยุบไม่ได้หรอกมันเป็น เรื่องหน่อมแนม แต่ผมก็เคยฟันธงผิดท่านเองก็เคยฟันธงผิด FC เราก็เคย นะฟันธงผิด ว่าคุณเศรษฐาจะไม่ถูกถอดถอน แต่สุดท้ายเรื่องหน่อมแนมพวกนี้ก็ถูกถอดถอน เพราะฉะนั้น ผมไม่ใช่คนโลกสวยเท่าไหร่ แม้ว่าจะ มองบวกเยอะนะ แต่ในทางการเมืองมองแบบโลกสวย แบบปัจจุบันนี้ไม่ได้ เพราะอะไรอำนาจยังอยู่ขุมอำนาจเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนถ่ายปปช.กว่าจะเปลี่ยนถ่ายพองถ่ายกกต.มันคือกลางปีหน้า เพราะฉะนั้นอย่ากันนั้นเลย ทำอะไรให้เสร็จก่อนที่ องค์กรอิสระพวกนี้ จะหมดวาระต้องรีบทำ นี่คือเหตุผลว่าเขาทำไมต้องน็อกรัฐบาลนี้ ให้ได้ภายใน180 วัน แล้วต้องบอกนะฮะ ว่ากันว่า พรรคร่วมเนี่ยอาจจะไม่โดนร้องเหมือนกันพรรคร่วม6พรรคเนี่ยร้องเหมือนกันพรรคไทยเป็นพรรคหลัก ว่าคุณทักษิณครอบงำแต่สุดท้ายอาจจะเขี่ยพรรคอื่นออกไป ไม่ยุบเพื่อไทยพรรคเดียว ผมมองอย่างนี้เลยฮะผมมองว่าเขาเล่นเกมอย่างนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อจะเล่นเกมนี้ปิดจ็อบให้หมด ก่อนที่คนพวกนี้ที่อยู่ในอำนาจองค์กรอิสระมันไม่มีอิสระจริงหรอก ในชีวิตจริงอ่ะเราต้องยอมรับงี้ ใครบอกลูกชิ้นไม่ทำแป้งเนี่ยเป็นไปไม่ได้ <laughs> ลูกชิ้นไม่มีแป้งเนี่ยมันไม่มี ของจริงก็คือของจริงตรรกะคือตรรกะคืออะไรต้องทำอะไรให้มันรวบรัดเสร็จสับขั้นตอนก่อนกลางปีหน้า180 วันคือ6 เดือนนะ18 ตุลานับไป ก่อน6 เดือนเขาจะต้องพิฆาตให้ได้ ปล่อยพรรคเพื่อไทยอยู่ยาวไม่ได้ฮะ ยิ่งพรรคเพื่อไทยอยู่ยาว ผลงานพรรคอื่นยิ่งไม่มี พรรคเพื่อไทยกินหมดฮะ พรรคเพื่อไทยเขาทำการตลาดเก่งต้องยอมรับเขาทำงานได้ด้วยไหมได้ด้วย ทำงานตลาดเก่งด้วยแต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้พิสูจน์แล้วระยะเวลาไม่ถึง2 เดือนเนี่ย เอาเงินดิจิทัลวอลเล็ตมานะให้กับกลุ่มเปราะบาง14 ล้านกว่าคนได้เนี่ย คุณคิดว่า คนพวกนี้เขาจะไม่ประทับใจพรรคเพื่อไทยอ่ะ ทำซอฟต์พาวเวอร์ต่อไป เอาซอฟต์พาวเวอร์เดี๋ยวเที่ยวคนละครึ่งก็มา เดี๋ยวรถไฟฟ้า20 บาท ปีหน้า ทุกสาย20 บาทตลอดสาย จะไม่ได้ใจคนกรุงเหรอฮะ คาสิโนเสรีหาเงินเข้าประเทศ นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยพรรคอื่นเนี่ยอ้าปากกันหวอเพราะอะไรฮะ เห็นแต่พรรคเพื่อไทยมีผลงาน ยิ่งอยู่นานพรรคอื่นยิ่งไม่เหลือหล่อ นี่พรรคเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลนะ หลังๆเริ่มมีระแวงพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะ มีระแวงพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยยิ่งอยู่ยาวผลงานยิ่งเยอะพรรคอื่นยิ่งแย่ นี่ขนาดพรรคร่วมรัฐบาลเขายังเคืองๆระแวงระแวงแล้วถ้าเป็นพรรคฝ่ายค้านล่ะ มันจะไปเหลืออะไร พรรคประชาชนส่งคนลงนายกอบจ.แพ้ลาบเป็นหน้ากองไม่รู้กี่จังหวัดเลย ส่งสสซ่อมที่พิษณุโลกก็เพิ่งแพ้สสเลือกตั้งซ่อม กับพรรคเพื่อไทย แล้วล่าสุดเนี่ย นะจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้เลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.อุดรธานี แข่งกันอยู่สองพรรคคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคส้ม ในนามก้าวหน้าในนามธนาธร วันนี้เนี่ย ว่ากันว่า เพื่อไทยอุดรธานีเอาไปกินอีกรอบนี้นายกอบจ.นะแทนวิเชียรขาวขำที่ลาออกไปเนื่องจากสุขภาพไม่ดี คะแนนนิยมของพรรคประชาชนก้าวไกลเดิมเนี่ยล่วงหล่นระนาว ไม่ได้ขายชื่อพิธา ไม่ได้ขายชื่อชัยธวัฒน์ ไหมสิริกัญญาแต่ขายนักความเป็นธนาธรฮะ เหมือนเอาธนาธรลงมาสู้แข่งกับพรรคเพื่อไทย แล้วคุณสังเกตดิ คุณสังเกตเวลาเขาสู้กันตอนนี้ พรรคเพื่อไทยเหมือนเขาแตะมือไกลๆกับพรรคภูมิใจไทยนะ ถ้าเพื่อไทยลงภูมิใจไทยไม่ลง ถ้าภูมิใจไทยลง เพื่อไทยไม่ลง ท่านลองไปสังเกตดิ เลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกเพื่อไทยแข่งกับสีส้ม อุดรธานีเพื่อไทยแข่งกับสีส้ม แต่เลือกตั้งนายกอบจ.อยุธยา สีน้ำเงินแข่งกับสีส้มเห็นไหมฮะ พื้นที่ไหนเพื่อไทยลงแข็ง นะมีพื้นที่แข็ง ภูมิใจไทยเขาไม่ลงเดี๋ยวไปตัดคะแนนกันในฐานะพรรคร่วมด้วยกัน ส่วน ตรงไหนที่ภูมิใจไทยเขาลงพื้นที่เขาแข็ง เพื่อไทยก็ไม่ลงก็สู้กับพรรคส้มเพราะฉะนั้นโอกาส ที่พรรคส้มจะทะลุเข้ามาเนี่ยไม่ได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นยิ่งปล่อยระยะเวลาอยู่ยาวเท่าไหร่ เขายิ่งเสียเปรียบพรรคเพื่อไทยมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งถ้าจะไปเลือกตั้งปี 70 เนี่ย โอกาสหลายพรรคจะสูญพันธุ์นะ ยิ่งอยู่ยาวเนี่ยพลังประชารัฐ พรรคลุงเนี่ยแทบจะไม่เหลือใครเลยนะ อย่างที่ผมบอกอะ เอ้าผมบอกผมไม่ได้ปิดบังเขาเจ้าตัวจะปิดบังหรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้ห้ามปากผมเนี่ย นะครับ คุณวราเทพผอ.พรรคพลังประชารัฐก็ผมไม่เห็นไปปรากฏตัวที่ชินวัตร3นักร้องบ้านป่าเบอร์1อ่ะ เตรียมไปสมัครอยู่ภูมิใจไทยซึ่งภูมิใจไทยเขารับหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อย่างที่บอก แล้วผมก็บอกให้วันก่อนให้แปะข้างฝาเลยวันอยู่บำรุงเนี่ย ไปอยู่พรรคอื่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเพื่อไทย เพราะว่าอยู่กับลุงไม่ไหวฮะเพราะไอ้คนฝาก คุณวันเนี่ยมันไปซะแล้วเจ้าของคลิปเสียงฮะ ไปซะแล้วคนฝากเข้าพลังประชารัฐ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเดี๋ยวกลับมา ด้วยวิธีไหนเดี๋ยวเขามีวิธีการคุยกันพูดคุยเพราะฉะนั้นวันนี้ พรรคลุง พลังประชารัฐหรือพรรคหลาน เพื่อไทยใครจะไปก่อนกันเดี๋ยวก็รู้ แต่สิ่งที่บอกอะว่าวันนี้เองเนี่ย เวลาเดิมพันเนี่ยมันอยู่ที่180วัน เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ย ถ้ามีการแจกดิจิตอลวอลเล็ตรอบ2นะ ผมบอก ท่านผู้ชม FC ผมไว้ ถ้ามีการแจก นะผ่านแอปทางรัฐเป็นดิจิตอลวอลเล็ตคนละ 10,000 บาท กลุ่มที่ลงทะเบียนไว้30กว่าล้าน นี่ไม่รวมที่ใช้บัตรประชาชนลงนะ บัตรประชาชนเนี่ยคนที่ไม่ลงทางสมาร์ทโฟนเนี่ยบัตรประชาชนเขาจะลงทะเบียนเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว พฤศจิกาเนี่ยคนที่เอาบัตรประชาชนแล้วไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย ลงทะเบียนได้เดือนหน้าพฤศจิกา แล้วมีนาคมเขาจะพยายามแจกให้ได้ให้ทันทุกกลุ่มทุกคนในระบบดิจิทัลเนี่ย ถ้าแจกรอบนี้นะฮะหลังจาก ชุดเปราะบาง14ล้านแจกไปแล้วเนี่ย แจกรอบนี้ได้เนี่ยเพื่อไทยขอโทษนะ ยุบสภาเลือกตั้งคนก็เอาเข้ามาใหม่ท่วมท้นนะ เพื่อไทยวันนี้ไม่ง้อนะฮะ ขอให้ดิจิตอลวอลเล็ตชุด2เนี่ยออกมาให้ได้ก็แล้วกัน นะฮะในขณะที่ทางอีกฝั่งหนึ่งบ้านป่าเนี่ยเขาทำนิติสงคราม จะล้มให้ได้ภายใน180วันอย่างที่ผมได้ยินมาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็วัดใจกันนะ เกมวัดใจกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปการเมืองมันก็อย่างนี้แหละ นะไอคนที่ไม่มีอำนาจมันก็อยากมีอำนาจ นะส่วนคนที่อยู่ในอำนาจอยู่ในตำแหน่งก็อยากจะอยู่ยาวแต่อยู่ยาวยังไงให้มีผลงานให้ประชาชนรัก ถ้าแจกรอบสองได้เนี่ยผมว่าเที่ยวหน้าถล่มทลาย เพื่อไทยถล่มทลายในขณะที่พรรคประชาชนวันนี้เนี่ย มันมีแต่คำ เรียกว่า เพ้อฝัน ปั่นตากใบไปวันๆเนี่ยนะแล้ววันศุกร์นี้ก็จะหมดอายุความแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาปั่นเพิ่ม วันนี้ต้องบอกฮะ ว่าการแข่งเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ได้แข่งกับพลังประชาไม่ได้แข่งกับประชาชนนะพรรคประชาชนแข่งกับพลังประชารัฐนะ ซึ่งพลังประชารัฐเขาก็กลัวจะสูญพันธุ์อย่างที่ผมบอกอะ แต่ละคนก็เตรียมทยอยออกทยอยออกพรรคเนี่ยมันจะล้มหายตายจากไปเนี่ยสองกรณีด้วยกัน กรณีหนึ่งคือถูกยุบพรรค นะแล้วคนไปสังกัดพรรคอื่นหรืออะไรถูกยุบพรรคก็ล่มสลายไปก็อีกอย่างหนึ่ง คนไม่นิยม ไม่มีสสไม่มีแม่เหล็กอยู่ในมือ พรรคมันก็ถูกยุบไปด้วยตัวของมันเองจนไม่เหลืออะไร วันนี้ก็วัดใจกัน ว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะแก้ลำกันยังไง ผมบอกใบ้ไปขนาดนี้แล้วท่านก็ไปแก้ลำกัน ส่วนลุงเนี่ย ไม่รู้จะอยู่รอดถึง180วันหรือเปล่าเพราะเรื่องแต่ละเรื่อง เนี่ยแม้ว่าจะดึงยังไงก็แล้วแต่นะเรื่องลุงยังเงียบอยู่เลยนะ กกต.รับเรื่องของ เด็ดพี่ไปแล้วเป็นยังไงทำไมไม่ตอบ นะฮะ ยื่นเรื่องไปก่อนธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรอีกเด็ดพี่แต่กกต.ดันไปรับเรื่องธีรยุทธ์ก่อน หรือเปล่า ก็ลองไป นะสอบทานไทม์ไลน์กันดู เด็ดพี่ยื่นไปปปงปปช.และจริยธรรมสภา ไม่รู้ใครไปก่อนกันงานนี้ ไม่รู้ใครไปก่อนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะครับถ้าเพื่อไทยอยู่แล้วทำประโยชน์ทำผลงานได้ นะฮะเที่ยวหน้ามาสบายเลย จะยุบสภาตอนไหนไม่มีปัญหาก็ต่ออายุกันไป นะฮะไม่ต้องรอถึงปี70ยุบก่อนก็ได้ ซึ่งทางนี้เขาอยากให้ยุบอยู่แล้ว นะด้วยยุบด้วยวิธีการทางนิติสงครามแต่อย่าลืมนะ อาวุธที่ยังอยู่ในมือแล้วทรงอานุภาพที่สุดของพรรคเพื่อไทย คืออาวุธที่นายกแพทองธารถือไว้ ก็คือการยุบสภาคือไม้เด็ดฮะ ไม้เด็ดเพราะฉะนั้นวันนี้มาลุ้นกันว่าถ้าพรรคเพื่อไทยทำโครงการต่อเฟส2นะดิจิตอลวอลเล็ตเฟส2มีนาคมจบลงได้เนี่ย เมื่อไหร่ก็พร้อม วันนี้ก็ไม่รู้ว่าพรรคลุงหรือพรรคหลาน ใครจะกลายเป็นตำนานก่อนกันนะ เพราะแผนชั่วมั่วนิติสงครามเนี่ย มันเริ่มทำงานแล้ว มันเริ่มทำงานแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่มองแบบโลกสวย เพราะเคยมองผิดพลาดทาง เทคนิคไปรอบแล้วในกรณีของคุณเศรษฐา วันนี้อย่าให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย นะอย่าไปลุ้นเอาดาบหน้า ว่าเราไม่รู้ว่าพรรคจะรอดไม่รอด ตีธงไว้ก่อนเลยถ้าเขารับเรื่องไปว่ารอดยาก เพราะคนอยู่ในมือของเขาทั้งนั้น อยู่ในอำนาจเก่า อยู่ในฝ่ายอนุรักษ์นิยมเก่า เพราะฉะนั้น กว่าเขาจะรอเปลี่ยนตัวเขาต้องทำเรื่องนี้ให้จบก่อน ผมก็ฝากตรงนี้ไว้มองแบบ สุดโต่งนะฮะ ไม่ประมาท พรรคเพื่อไทยรีบทำงานเร่งทำงาน ยุบเท่าไหร่ ยุบเมื่อไหร่ก็ไม่มีปัญหา นะขอให้ประชาชนได้ประโยชน์จริงๆเขาจะเลือกกลับมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะเหมือนในอดีต วันนี้ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกท่านที่รับชมรายการ180 วันมันอันตรายเหลือเกิน ลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ